Around the World ขอเรียนเชิญท่านท่องเที่ยวโดยเรือสำราญหรู Norwegian Dawn เที่ยวไปในประเทศต่างๆ รอบสหราชอาณาจักรอังกฤษ ได้เที่ยวครบทั้ง สี่ ประเทศ ตั้งแต่อังกฤษ สกอตแลนด์ ไอร์แลนด์ และไอร์แลนด์เหนือ ค้างคืนแรกที่ลอนดอน เที่ยวชมสโตนเฮนจ์หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก แล้วเช็คอินขึ้นเรือออกเดินทางไปเที่ยวสกอตแลนด์ เริ่มจากเมืองเอดินบะระ เที่ยวพระราชวังเก่าแก่ของราชวงศ์อังกฤษ ต่อด้วยเมืองอินเวอร์เนส ชมปราสาทบัลมอรัล ปราสาทที่มีอายุเกือบ สองร้อย ปี และเป็นที่ประทับสุดท้ายของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง เที่ยวเมืองสตอนเวย์ชมธรรมชาติที่สวยงามทางตะวันตกของสกอตแลนด์ แล้วข้ามไปประเทศไอร์แลนด์เหนือ เที่ยวเมืองเบลฟาสต์ชมความสวยงามที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟจนกลายเป็นเสาหินทรงเหลี่ยมเป็นแท่งๆ ที่ Giant's Causeway เข้าสู่ประเทศไอร์แลนด์ที่เมืองดับลิน เที่ยวชมปราสาทดับลินที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่ กลับเข้าสู่อังกฤษเที่ยวเมืองลิเวอร์พูลต้นตำรับเบียร์ดำกินเนส และเที่ยวชมสนามฟุตบอลลิเวอร์พูล นอกจากนี้ยังได้เที่ยวในเมืองต่างๆที่สวยงามอีกมากมาย เที่ยวกันเต็มอิ่มออกเดินทางวันที่ สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ ท่านละ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เที่ยวกันเต็มที่แบบสบายๆ ไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท around theworld thailand ดอท คอม